พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงที่สองของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับเรายังคงอยู่ที่ร้านรังเทพนะฮะกับคุณเฉินรังเทพและคุณบอลรังเทพครับ คุยกันมาตลอดเบรกที่แล้วนะระหว่างพักเบรกแอบหันไปเห็นเฮ้ยคืออะไร
อ๋อ อันนี้
มีหุ่นยนต์มันคืออะไรฮะ
ครับผม อันนี้คือหุ่นพยนต์ลังเทพครับผม
หุ่นพยนต์รังเทพ
ครับผม
ฮะว่าเป็นไงที่มาคือยังไงฮะ
คือ คือที่มาเนี่ยคือผมเป็นคนชอบหุ่นยนต์มาชิงก้าแซด
อ๋อ
คือตอนสมัยเด็กๆอะผมชอบมาก
อืม
แล้วผมก็มีแนวคิดว่า คือร้านอื่นอะบางทีเขาก็จะตั้งเป็นเป็นรูปพระรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วแต่เป็นพระเป็นวัตถุโบราณเป็นกุมารทองเป็นอะไรก็แล้วแต่
ใช่ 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 แต่ว่าผมรู้สึกว่า
อ่า
เอ้ยเราเราเป็นคนรุ่นใหม่
อ่าฮะ
อยากจะทำอะไรให้มันฉีกเออผมก็เลยเอาหุ่นตัวเนี้ย
อ่าอ่า
เอาไปปลุกเสก
ที่ไหนยังไงฮะ
มัน
อ๋อคุณบอลคุณบอลไป
ผมเอาไปให้พระอาจารย์ที่สระบุรี
คุณบอลพาไปอ่า
อ่า
ทำให้
ครับผม
อ่าพระอาจารย์องค์นี้เก่งเรื่องอะไร
พระอาจารย์ สักยันต์ครับ
เก่งเรื่องสักยันต์
อ่า
ครับ
แล้วเป็นเป็นเป็นยันต์ทางไหนเมตตามหานิยมหรือเหนียวหรือยังไง
ก็เขาเขาก็ได้หมดนะครับ
อ๋อครบเลย
ในในการสักใช่ใช่
คือน้องชายเนี่ยเขาไปสักมากับอาจารย์คนนี้ด้วย
อ่า อ๋อ ครับผม
แล้วก็ไปเข้าพิธีปลุกเสกเนี่ยสามวันสามคืน
อ่า อ่าถถามนิดนึงต่อไปท่านไม่หัวเราะท่านไม่งงเหรอ
อ่า
ท่านก็นั่งเกา
เฮ้ย บอลเอาอะไรมา
ใช่ใช่
เออ
เขาก็ถามว่าจะให้ทำอะไรเนี่ยกับหุ่นยนต์
เออ
เขา
อ่า
ฮะ
บอกเขาไม่เคยทำมาก่อน
อ๋
บอกผม
ใช่ใช่
อ
ก็เลยบอกพระอาจารย์ทำให้หน่อยนะผมอยากได้แบบนี้แบบนี้อะไร
ก็คือ อารมณ์แบบเหมือนเบิกเนตรอะว่างั้นเถอะ
ครับผมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อเป็นสิริมงคล
ใช่ใช่
อันเนี้ยคุณผู้ชมคือฟังดูนะคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยคิดอะไรกันอยู่แต่ผมมองงี้นะมันความถ้าเราศรัทธาอะไรก็ได้
ครับ ครับ
เหมือนที่ในคำพูดอะพระเกจิสมัยก่อนกำหินยังมียังมีพุทธคุณเลย
ใช่
มันอยู่ที่เราศรัทธา
แต่หุ่นตัวเนี้ยทำให้ผมเหมือนกับ
อ่า จริงเหรอ
มีทรัพย์เข้านะ
อ่าเป็นไงเล่าหน่อยเล่าหน่อย
มีประสบการณ์ คืออย่างวันแรกเนี่ยวันเปิดร้านลังเทพวันแรกใช่ไหม
อ่า อ่า
ผมก็คือมีหุ่นยนต์ตัวเนี้ยตั้งแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขามาจากต่างจังหวัด
อ่า อ่า
เขาก็มาดูหุ่นตัวเนี้ย
อ่า
ดูเสร็จผมก็เหมือนกับ
คือไม่ได้สนใจดูพระเลยว่างั้นเถอะ
อ่าชื่อ มันยังไม่ได้สนใจดูพระเลยผมก็เชื้อเชิญสวัสดีครับพี่ชมก่อนได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเข้ามาคุยกับผม
อ่าอ่า อ่าครับผม อืมอืม
แล้วก็เริ่มมาดูพระในตู้เขาก็เหมือนกับว่าเอ้ยเหมือนกับคงมองเห็นว่าเอ้ยพระนี่เหมือนกับคงดูสวยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าสวยอ่า
อ่าแล้วเขาก็บอกถามเหมือนเริ่มถามราคาเริ่มอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สุดท้ายเขาก็ซื้อไปอ่าเช่าไป
อ่าอ่าเช่าไป
ปุ๊บผมก็งงถามว่าเอ้ยพี่พี่รู้จักพวกผมใช่ไหมเคยเห็นใน
อ่า
Facebook หรือในเว็บแพทย์ประจันใช่ไหมเขาบอกเปล่าเลยเขามาดูหุ่นมันแปลกมันสวยดีแล้วพอดีน้องอ่ะพูดจาดีถามแล้ว
อ่าอ่า อ๋อ เออ อ่า
ตอบหมด
อ่าเข้าใจเข้าใจเหมือนจริงใจ
อ่าเขาก็เลย ใช่แล้วก็คือผมเป็นคนที่เวลาลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนี่ย
อ่า อืม
ผมจะอธิบายละเอียดเลยว่าพระองค์นี้สวยยังไงแล้วผมรับประกันพระเนี่ยไม่ได้รับประกันแค่แท้ผมรับประกันไม่บิ้วไม่อุดไม่ซ่อมทุกอย่างถ้าเกิดมีบิ้วอุดซ่อมใช่ต้องเดิมทุกอย่าง
อ่าอ่า ครับ อ่าอ่าครับผมเดิมเดิมมา อ่าฮะ
ถ้าเกิดมีบิ้วอุดหรือซ่อมอะไรเงี้ยผมคืนเต็มจำนวน
อ่านี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแค่เก๊คืนเต็มคือบิ้วอุดซ่อมทุกอย่าง
อ่า มาเลย
ใช่ครับผมคืนให้เต็มรับผิดชอบหมดฮะ
รับผิดชอบหมด ครับผม
ครับ
อ่า
ก็เลยเหมือนกับ แบบว่าก็
คุณเรียกแขก
ใช่ใช่ใช่ก็เลยก็เลยเป็นอย่างนั้น
เออคุณเรียกแขกเออ
ถ้า
อ่า
คล้ายๆนางกวักประมาณนั้นนะครับ
อ่านางกวักอ่ะก็ก็ก็แปลกดีนะเออ
เออเป็นนางกวักประจำร้าน มีแต่ก็แบบคนฮ่องกงคนจีนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะชอบมาขอถ่ายรูปบ่อยๆประมาณนั้นครับ
ก็เห็นอ่ามาถ่ายรูปกันอ่าเห็นไหมนี่นี่แนวคิดของคนรุ่นใหม่
ครับผม
มันเกิดคอนเซปต์เกิดอัตลักษณ์ที่มันชัดเจนขึ้นมา
ครับผม
ครับผมอ่ะช่วงที่แล้วเราทิ้งเอาไว้
ครับ
ก็คือพระหลักทั้งหมดสี่สายคือหลวงปู่ทิม
ครับ ครับหลวงหลวงพ่อทวด
ครับ หลวงพ่อทวด
หลวงปู่โต๊ะ
หลวงปู่โต๊ะ
แล้วก็หลวงพ่อพรหมครับผม
หลวงพ่อพรหมทำไมถึงเลือกสี่องค์นี้เป็นเพราะอะไร
คือเริ่มต้นจากที่มาคืออย่างหลวงปู่ทิมอย่างที่บอกว่า
อ่า
อ่าผมเล่นเพราะว่าศึกษาเพราะว่า
คุณพ่อ
อ่าญาติเป็นกรรมการตัดสินพระ
อ่าอันนั้นอ่ะหลวงปู่ทิมอ่าจบแล้วอันนั้นปู่ทิมจบ
ผมก็เลยศึกษาจากสายนี้ก่อน ส่วนคุณพ่อเนี่ยคือศรัทธาหลวงพ่อทวดเพราะเกิดที่นั่น
เพราะคุณทวด อ่า ครับ
ผมก็เลยศึกษาด้วย
อืมแล้วอีกสององค์ฮะ
ส่วนหลวงปู่โต๊ะเนี่ยคือผมมาเจอกับน้องเพราะเขาศรัทธาหลวงปู่โต๊ะ
ครับ อ๋อบอลครับหลวงปู่
ศรัทธา
ใช่
โต๊ะโอเค
ก่อน
แล้วเราก็เลยมาไอ้นี่แต่ส่วนหลวงพ่อพรหมเนี่ยผมมีความศรัทธา
อืม อืม
ก็คืออ่าได้เจอกับพี่สุพจน์อะครับ
ก่อนหน้านี้รู้จักหลวงพ่อผมไหม
ก่อนหน้านี้รู้จักครับแต่ว่าเรายังเหมือนกับ
ไม่ได้ศึกษาเข้าใจคือรู้แต่ว่าหลวงพ่อผมว่าช่องแคท่านดังรู้แค่นั้นแต่ไม่ได้ศึกษาอ๋อแล้วไงต่อจนมาเจอพี่อะไรนะ
ยังไม่ได้ชำนาญ อ่า ครับผมรู้รู้เท่านั้น ใช่พอดี พี่สุพจน์ฮะ
แล้วไงต่อ
ก็ก็ผมไปขอคำแนะนำของพี่สุพจน์ว่าเออเล่น หลวงพ่อพรหมอะไรยังไงคือ
ยังไง
พี่เขาก็ให้คำแนะนำที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะมีพระตั้งเยอะแยะทำไมถึงเลือกหลวงพ่อพรหม
คือจริงๆหลวงพ่อพรหมผมชอบมานานแล้วเพราะว่าจากฟังจากพุทธคุณที่เพื่อน
อ๋อ
แนะนำเอ่อเล่าให้ฟังบ้างหรืออะไรหลายๆอย่างแล้วก็
อ๋อ อืมอืม อืม
ถือว่าหลวงพ่อพรหมนี่ก็เป็นพระหลักสากล
อืมอืม
ที่มีคนเล่นหากันเยอะด้วยแต่พอดีว่าเราบางทีจะเช่าหาเนี่ยเราต้องมีจุดเริ่มต้นมีอาจารย์ที่ดีก่อน
อ่า อืมอืมอืมพอดีบังเอิญมีอาจารย์ดีด้วยสนิทกันก็เลยมุ่งทางนี้หลวงพ่อพรหมเลยนะ
อ่าประมาณนั้นครับผม ใช่ใช่ ครับผม อ่า
อนาคตถามเผื่ออ่ะถามคุณบอลอนาคตจะมีเพิ่มไหมหมายถึงว่าเพิ่มเกจิขึ้นมาอีกสายสองสายสามสาย ให้มากขึ้นกว่าสี่
มันต้องต้องมีครับ
หรือไงหรือว่าจะหรือว่าจะอยู่แค่นี้
อืมก็
หรือว่าจะชัดเจนอยู่แค่นี้
คือตอนนี้ชัดเจนอยู่เท่านี้แต่จริงๆอ่ะที่ร้านเนี่ยพระเก่ายอดนิยมก็มีเล่นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
อ่า คือ เข้าใจฮะ
แต่ตอนนี้คือที่ชอบหลักๆเนี่ยคือตอนนี้สี่สายอนาคตอาจจะมีแต่ว่ายังต้องดูสถานการณ์ก่อนด้วย
อืม อยู่ที่ความศรัทธาเป็นไง
อ่าดูความศรัทธาแต่แต่พวกผมอ่ะ
เพราะ อืม
ส่วนใหญ่อ่ะ จะเช่าหาพระเนี่ย ความศรัทธาผมจะมาเป็นที่ตั้งนะ
มาก่อนนะ ผมกำลังจะพูดนะว่าเท่าที่คุยกันมาเนี่ยคือรู้สึกว่ามามาจากความศรัทธาก่อนทั้งสี่เกจิเนี่ย
ใช่ ครับผม ใช่ใช่
ครับ
อ่า ฮะอ่ะทีนี้มาถามแยกงี้ผมถามแยกนะของคุณบอลนี่คือหลวงปู่โต๊ะ
ครับ
ครับ
กับหลวงพ่อพรหมใช่ไหม
ครับ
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 หลวงพ่อผมก็ศึกษาศึกษาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมา
อ่า อ่าโอเคเอาเอาเอาคร่าวๆนะหลวงปู่โต๊ะดียังไงทำไมคุณผู้ชมต้องเก็บ
อ่า อืม
ผมถ้าถ้ามองในมุมผมนะณชั่วโมงนี้ผมว่าราคายังไม่แพงมาก
ณ ณชั่วโมงนี้อ่า อ๋อ
ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องพุทธพาณิชย์เลยนะ
อ่า ครับยังสามารถจับต้องได้
ใช่ครับผม
ใช่แล้วก็พุทธคุณก็
อ่าครับผม อืม
ดีดีมากในเรื่องของเมตตาค้าขายพวกเนี้ยครับ
อืมอันนี้คือปู่โต๊ะนะอ่ะต่อไปหลวงพ่อพรหม
ใช่ครับ หลวงพ่อผมสำหรับผมก็ ใช้แล้วค่อนข้างแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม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 
อะไรเงี้ยดีครับแล้วก็เมตตาก็
อืม
โอเคเลยนะ
ครับผมคือถือว่าครบ
ก็ผมว่าก็ครบนะครับหลวงพ่อโต
แต่ แต่เหมาะกับคนที่แบบว่าอาจจะแบบต้องเดินทางหรือต้องอะไรหน่อยอะไรอย่างนี้อ่าครับผมอ่ะมาที่คุณเฉิน
ใช่ใช่ อย่างผมนะฮะถ้าให้ให้พูดสี่อันอ่าสี่หลวงพ่อหรือสองปู่ทิมกับปู่ทวดใช่ไหมฮะ
อ่า ไม่ไหมปู่ทิมปู่ทิมไงปู่ทิมกับปู่ทวดทำไมถึงต้องเก็บดียังไงชั่วโมงนี้
คือปู่ทิมถ้าพูดถึงเรื่องพุทธพาณิชย์ก่อนเลยนะฮะก็คืออ่าคนเล่นหากันเยอะซื้อขายกันง่ายมาก
อืม อืม อมตะนิรันดร์การอืม
ใช่ฮะแล้วก็พุทธคุณเนี่ยคือเหมือนเหมือนเมตตามหานิยม
อืมอืม
ก็คือไปที่ไหนก็เหมือนกับว่า เหมือนคนรักใคร่อะความรู้สึกผมนะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
แต่ส่วนหลวงปู่ทวดนี่ก็คือตายตัวเลยคือว่า
อ่า
มันแคล้วคลาดอะ
อันนั้นพระคลาสสิกเลยคลาสสิกเลยพระคลาสสิกอืม
ใช่คลาสสิกแล้วก็ เป็นพระสายเกจิที่ผมเชื่อว่า
อืม
คนเล่นเยอะที่สุด
อืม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 
เยอะที่สุดฮะถ้าสายหลวงพ่อทวดนะฮะ
ครับผมอ่ะทีนี้มาที่ปู่ทิมหน่อยคือขยายความนิดนึงช่วงเนี้ย
ครับผม ครับผม
ผมรู้สึกนะว่าคนอะตามเก็บปู่ทิมกันเยอะเลย
ครับผม
เออแต่จริงปู่ทิมดังมานานแล้วละคนเก็บมานานแล้วแต่ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าช่วงปีที่แล้ว
ฮะ ครับ
มาตอนนี้มันเหมือนพีคมากเลยเป็นเพราะอะไร
ใช่คือหลวงปู่ทิมเนี่ยเป็นพระของคนรุ่นใหม่โดยแท้จริงเพราะว่าอ่า
อ่า
ส่วนใหญ่คนที่อาจจะมีมีตังค์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
อ่า คืออันนี้อันนี้อันนี้เป็นมุมที่ผมมองนะ
อืม
ผู้ชายสมัยเนี้ย อ่ารถปืนจะมีพระเครื่องด้วย
อืม อ่าครับผม
อ่าอย่างผู้หญิงเขาก็จะมีแบบกระเป๋า
อ่ากระเป๋าแบรนด์เนมอะไร
แล้วก็เพชรพลอยหรืออะไรเงี้ยแต่อ
อ่าประมาณนี้
c เซสซอรี่ของผู้ชาย
ผู้ชายนาฬิการถ
อ่า
อะไรอย่างนี้แล้วก็พระ
ปืนแต่เดี๋ยวนี้จะมีพระเครื่องด้วย
อืม
เหมือนกับมันก็เป็นเป็นอีกกระแสหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมา
อ่าอ่าครับผม
แล้วคนก็มองว่า เก็บพระเนี่ย
อืม
ไม่ใช่แค่แค่ได้พุทธคุณอย่างเดียว
ครับผม
มีพุทธเป็นทางพุทธพาณิชย์ด้วยสามารถมีการซื้อขายปล่อยได้ราคาสูงขึ้นประมาณนั้น
ครับอืม อ่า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 เผื่อวันหนึ่งอยากจะเปลี่ยนอยากจะเดือดร้อนหรืออะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับผม
อันนี้เราต้องยอมรับนะคุณผู้ชมมันเป็นมันเป็นกลไกปกติของของของทุกวงการ
ครับ ใช่
ทุกอย่างมีมีมาต้องมีไป
อย่างตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะขายนะผมคิดจะเก็บอย่างเดียวแต่ว่าเก็บอย่างเดียวมันไม่ไหวไงฮะคือมันจะต้องมีซื้อขายเราจะได้แลกเปลี่ยนได้เชยชมองค์อื่นด้วย
อืม เอออย่างที่บอก อ่า ถูกอ่ะอ่าครับผมแล้วที่สำคัญเนี่ยหลวงปู่ทิมเนี่ยพระก็สวยนะพุทธศิลปะ
อย่างนั้นครับผม ครับผม ฮะ
ถือว่าในยุคนั้นน่ะถือว่าล้ำนะ
ถือว่าล้ำสุดแล้วนะ
อ่าย้อนกลับไปโอ้โหเนี่ยนั่งพานเนี่ยในยุคนั้นน่ะโอ้โห
อ่า
ถือว่าล้ำสวยงาม
มีพิมพ์อื่นที่เขาย้อนยุคก๊อปปี้พุทธศิลป์ของหลวงปู่ทิมมาเยอะมากเลยฮะ
อ่า อ่า ครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยนั่งพานเต็มไปหมดเลย
ใช่ฮะ
นะฮะทำกันมาเปลี่ยนนู่นนิดนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อ่ะอ่ะเรามาดูพระเครื่องกันนะ
ครับผม
เริ่มที่อ่ะผมขอ
ได้เลยฮะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอสลับกันนะสลับกันอ่ะ
ได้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 
อีกท่านจะได้ไม่นั่งเบื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลับ
ครับผม
นี่ปู่ทิม
ครับผม
เป็นไงฮะ
อันนี้ก็คือหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะฮะอันนี้เป็นพิมพ์นั่งพาน
ครับ
องค์นี้ก็สภาพสวยเทพจัด
อืม
ติดรางวัลที่หนึ่งมาแล้วฮะงานสมาคม
อ่าอ๋อ
ก็คือสวยยังไงก็คือดูเนี่ยเป็นผิวลักษณะเป็นเป็นคราบน้ำทองถ้าส่องนี่จะเห็นเลย
เออเออ อ่าครับผม
เป็นประกายขึ้นมา
ผิวเดิมที่เรียกผิวเดิม
เขาเรียกผิวเดิมจัดไม่ผ่านการใช้งาน
อ่า ฮะ
ไม่ผ่านการล้างใดๆทั้งสิ้น
ครับไม่โดนเหงื่อไม่โดนความเค็มไม่โดนอะไรเลย
ไม่โดนอะไรเลยใช่
คือเจ้าของได้ไปคงเลี่ยมปิดแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยเก็บไว้อย่างนี้เลย
คงใช่ไม่ไม่เลี่ยมปิดก็คงจะเก็บอยู่ในซองหรืออยู่ในกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่า
อ่าฮะอ่าฮะครับผม
ก็คือพระในปั๊มกระแทกได้คมจมูกโด่ง
อืม อืมอืมครับนี่นี่องค์นี้ความสวยงาม
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้สักกี่เปอร์เซ็นต์
คือผมก็ให้ประมาณสัก เก้าสิบแปดจุดห้าแล้วกัน
ไปปลาย อ่าครับผมนี่
อ่าก็ไม่อยากจะตีร้อยเดี๋ยวคนหมั่นไส้
เออนะแต่ว่าได้แต่ว่าแต่ว่าที่สำคัญติดรางวัลมาแล้ว
<laughs> ติดรางวัลที่หนึ่งมาแล้วครับผมงานสมาคม
นะ อ่ะด้านหลังนะฮะ
ครับก็ผิวก็
ครับ อืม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 
สวย ขึ้นเป็นน้ำทองผุดออกมาจากด้านในเลยเพราะปกติแล้วเวลาเราจะเห็นนั่งพานของหลวงปู่ทิมเนี่ยผิวก็จะไม่มีแบบเป็นคราบ
ครับผมเนี่ย อืม อืมอืม
น้ำทองอย่างนี้ก็จะเป็นสีลมมันปูธรรมดาอ่าอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม ครับผมอ่า อ่าคุณผู้ชมฮะผมจะไม่พูดถึงเรื่องของการดูตำนงตำหนิเลยนะเพราะเราเราดูกันมาบ่อยแล้วปู่ทิมเนี่ย
ครับ
เอาเป็นความรู้ใหม่คือเรื่องของการดูความสวยเนี่ยเขาดูไงก็คือดูน้ำ
ครับผม น้ำทองดูจมูกหน้าตาทุกอย่างติดคมชัดครับผมอ่า
น้ำทองตรงนี้ ความคมชัดจมูกจมูก ครับผม อ่ะเรียบร้อยนะฮะต่อไปมานี่ฮะนี่
ครับผม
ครับ อันนี้เป็นเป็นชุดหนึ่งในสิบสามพิมพ์แรกครับของหลวงปู่โต๊ะแช่น้ำมนต์สร้างก่อนปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อย
ครับ
เป็นพิมพ์สมเด็จโพแปด
ครับทีนี้อย่างนี้
องค์นี้ ครับ
พระผงแช่น้ำมนต์เนี่ย
ครับผม
เนื่องจากว่า texture หรือว่าร่องรอยที่เกิดจากน้ำมนต์เนี่ยมันไม่ตายตัวถูกไหม
ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ทีนี้ดูยังไงว่าแบบนี้สวยแบบนี้ไม่สวยเออ
อ๋อฮะ
ดูไงคุณบอลดูไง
ก็ถ้าถ้าเป็นตัวผม คราบน้ำมนต์น่ะต้องต้องขึ้น มันจะอ่านอ่านแท้เกง่ายตรงคราบน้ำมนต์ด้วยครับสำหรับสายหลวงปู่โต๊ะใช่
อืม อ๋อเหรอฮะต้องยังไงต้องยังไงฮะ
อ๋อ
จะเป็นขุยๆขึ้นน้ำมนต์ขึ้นเนี่ยครับสีสีน้ำตาลน้ำตาลที่องค์พระจะขึ้นเป็นรอยๆขุยๆอย่างเงี้ยครับลักษณะจะไม่ต่างกันมากสำหรับชุดสิบสามพิมพ์แรก
โอเคเห็นแล้ว อ่า ครับผม อืมอืมอ่ะถ้าผมพูดให้แบบเห็นภาพง่ายๆนะเหมือนพระที่ไปอยู่ใกล้ๆกองปลวกอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นขุยๆแบบมันมันขุยรังปลวกอ่ะแต่จริงๆมันคือคราบน้ำมนต์ที่มัน
ใช่ใช่ใช่ อ่า ครับมีคราบธรรมชาติ ใช่ครับ
ใช่
ที่มันดึงมวลสารขึ้นมาถูกไหมความชื้น
บางทีมันมีพวกเกสรมีอะไรผสมอยู่ข้างในมันก็เลยเกาะ
อ่า ครับผม อ่า
เอานี้
สมมุตินะคุณบอลถ้าคราบน้ำมนต์เนี่ยขึ้นเต็มองค์เนี่ยอย่างนี้ถือว่าสวยไหม
ครับผม
ก็ถือว่าสวยแต่ว่าต้องดูพิมพ์ทรงด้วย
ต้องต้องต้องเห็นพิมพ์ชัดอะครับ
อ๋ออ๋อโอเคคือถ้าขึ้นปกคลุมจนไม่เห็นอะไรก็ก็ก็ไม่ดี
ถึงจะเป็นถึงจะภาพสวย ก็ไม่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 ดี
ก็ไม่ดีอ่าต้องประมาณนี้นะฮะ
องค์นี้ก็ติดรางวัลที่หนึ่งมาสามงานแล้วครับ
เนี่ยโอ้โหจริงนะการันตีความสวยเลยนะ
ครับผม ใช่เพราะว่าพระเนี่ยไม่ลานเลย
อ่า
พิมพ์เต็ม
เดิมๆอืม เป็นเป็นขุยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
ครับผม
ครับ
นะอ่ะต่อมาครับนี่ฮะ
คืออันนี้เป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะฮะ
ครับ
เนื้อทองแดงแต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าต่อโค้ดศาลา
อืม
ซึ่งสร้างต่อเป็นสองโค้ดอะครับโค้ดศาลากับโค้ดอุ
อ่าครับ อ่า
ซึ่งปกติเราจะเจอแค่โค้ดนะหรือไม่ก็โค้ดอุต่ออย่างละอย่างละเลขอ่าอย่างละโค้ดใช่ไหมฮะแต่นี่คือโค้ดศาลาเนี่ยเป็นโค้ดที่ของกรรมการ
อ่า ครับ อ่าฮะ
มีจำนวนน้อยมาก
คือ ต่อโค้ดแบบเนี้ยก็มีน้อยแล้วและและแถมสวยอีก
ครับ ประมาณหลักร้อยอะครับหลักร้อยองค์ สุใช่ครับ
อ่า
อาจจะประมาณไม่ถึงพันองค์อะฮะ
ครับผมอืม
อ่า แล้วองค์เนี้ยสภาพเนี่ยก็คือสวยเทพจัดก็คือผิวเนี่ย ผิวไฟเนี่ยเดิมๆอะแดงแป๊ดไม่ได้ล้างเขาจะเล่นกันราคาสูงดูพระสวยๆเนี่ยเขาจะดูกันที่ผิวไฟ
อืมอืมอืม อืม
ว่าแดงแค่ไหน
ครับยิ่งแดงก็คือว่ายิ่งเดิม
อ่า ยิ่งแพงใช่
ยิ่งราคาค่านิยมสูง
อย่างเช่นว่าสมมุติว่าพระแดงกับไม่แดงใช่ไหมครับสมมุติองค์นี้ไม่แดงแต่ถ้าเจอแดงเนี่ยราคาเนี่ยจะจะแพงกว่าถึงหนึ่งถึงสองเท่าตัวเลย
อืม อืม จริงเหรอฮะ
ครับผมอยู่ที่การเก็บรักษาฮะผิวไฟ
อืมอืมอืมอื
แต่นี่ได้ทั้งโค้ดได้ทั้งผิว
นะ ครับผม
ครับ
สวยสมมตินะถ้าผิวถ้าผิวไฟแดงๆเนี่ยหายไปแล้วจะเป็นสีอะไร
ครับผม เป็นสีออกมะขามเปียกฮะ
อ๋อน้ำตาลน้ำ
ใช่ใช่ก็คือถ้าห้อยใช้ไปอ่ะมันจะหายแต่ถ้าเก็บอยู่ในซองเนี่ย
น้ำตาลอืม ครับ อ่า
มันก็จะแดงเดิมๆครับผม
ครับแต่ถ้าเกิดเราเรา เราไปแบบไปเลี่ยมกันน้ำอ่ะ
ครับ
ก็ผิวก็จะเป็นงี้อยู่ตลอดไหมหรือว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเอามาใช้
ถ้าเราเอามาใช้ในความร้อนของร่างกายเนี่ยถ้าสมมติเราเหงื่อออกเยอะเนี่ยผิวไฟมันอาจจะหายได้
อ๋อ อ่าต่อให้ขนาดแบบว่าเลี่ยมแบบว่าการน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นถูกไหมแสงแดดอะไรพวกนี้เป็นปัจจัยทำให้มีโอกาสที่จะหายไปได้
ใช่ครับผม ยังเป็นครับผม ใช่ครับ
อ่า นะ ก็ต้องเลือกนะ
ครับผม
จะเก็บหรือจะใช้
ครับใช่ใช่
<laughs> นี่ฮะข้างหลัง
อ่าอันนี้ยันหลังก็คมชัดลึกผิวไฟก็แดงเช่นกัน
อืม
ครับผม
ครับ
องค์นี้ไม่ได้ประกวดเพราะว่าผมถ้าจับจับไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะดับถ้าถ้าถ้าเพราะประกวดเนี่ยต้องต้องแกะพระออก
ครับ ต้องจับอืมอืม
จับไปแล้วเนี่ยบางทีผิวไฟแดงๆเนี่ยมันอาจจะดำหรือเป็นรอยนิ้วก็เลยไม่ได้ประกวดครับผม
อืมอืม ครับอ่าต่อมานะครับ
ครับผม
นี่ฮะ
อันนี้พระปิดตาปลดหนี้เนื้อเกสรหลวงปู่โต๊ะครับเป็นชุดที่
ครับ อืม
ใครๆก็ต้องรู้จักถ้าถ้าเล่นสายหลวงปู่โต๊ะเป็นเป็นพระที่ทุกคนอยากได้ไว้ในครอบครองมากครับ
อืม ครับ อืมแล้วองค์นี้สวยยังไงบอกคุณผู้ชมหน่อยฮะคุณบอลดูยังไง
วันนี้ก็เต็มฟอร์มมากครับนิ้วขึ้นเป็นลำกดพิมพ์ได้คมชัดไม่มีแตกลานคือพระปู่โต๊ะต้องต้องดูที่ว่าไม่มีแตกลาน
เออ อืม อืมแตกลายเป็นไงลักษณะถ้ามีแตกลายจะเป็นยังไงฮะ
อย่างนี้เลย ก็จะขึ้นเป็นรอยที่ที่แขนที่อะไรเป็นรอยร้าวคล้ายคล้ายคล้ายๆรอยร้าวครับ
เป็นรอยร้าวถูกไหม อ่า
เหมือนดินเนี่ยดินที่ว่ามันแห้งแล้วมันจะแตกอย่างนั้น
แห้ง
ใช่
อ๋อเป็นอย่างนั้น
นะครับ
ข้างหลังก็ต้องคม
อ่า
ซึ่งส่วนใหญ่จะมี
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเยอะครับแต่
ครับผมกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบแล้ว
โอ้โห
โอ้
ประมาณสัก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าถ้า
น่าน่าจะได้นะ
หรือหรือไง
เอาเอาฟอร์มพาสวยแบบนี้ดีกว่าครับผมว่า
อ่า
ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเค
สำหรับสำหรับ
อืม
ที่แบบสวย perfect ไม่มีรอยแตกเลย
สตาร์
ใช่
นะ
ใช่ครับไม่ถึง
ครับผม
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ จาก
รอยแตกนั้นเกิดจากอะไร
คือการที่กดพิมพ์เสร็จแล้วบางทีไปตากแล้วมันโดนอากาศแล้วก็แห้งก็จะแตก
เท่าที่ศึกษามา อ่า คือมันแห้งอย่างทันทีทันใดแบบอะไรแบบนี้ป่ะ
รายงาน คือยังไม่ทันทีอะไรมันจะค่อยๆแห้งนะฮะอ่า
อ๋อ อืมแต่หมายถึงว่ากระบวนการแห้งของมันเนี่ยมันมันอาจจะเร็วไปหรือช้าไปหรือไงเลยทำให้มันแตกถูกไหม
ใช่ ใช่ครับผมบางทีเนื้ออาจจะผสานกันไม่เต็มที่
ดูส่วนผสมที่เขาผสมตอนตอนครกแรกครกสองอะไรอย่างงี้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
อ่า
แล้วอย่างองค์นี้นี่เป็นเป็นโซนเนื้อจะเป็นแบบว่าน้ำตาลปี๊บจะเป็นโซนนิยมสุดของ
ส่วนผสมด้วย อ่าอ๋ออ๋อมันหลายปัจจัยนะ
อืม
เนื้อเกสร
ครับ
เออมันหลายปัจจัย
อันนี้ก็ติดรางวัลที่หนึ่งมาแล้วครับ
อ่านะฮะสวยจริงนะฮะ ต่อมาครับนี่ฮะ
ครับ อ่าอันนี้เป็น เหรียญห่วงเชื่อมนะฮะ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่เนื้อทองแดงนะฮะเป็นเนื้อเงิน
อืม
แต่ว่าเนื้อเงินเนี่ยปกติพี่จะเห็นเป็นสีเงินเงิน
อืมก็คือเป็นเงินวาวเลยถูกไหม
ใช่ฮะแต่อันเนี้ยผิวเดิมจัดอันนี้ถ้าส่องเนี่ยจะขึ้นลุ้งเลย
ครับ อืม อ่า
อันนี้เงินกับดำเพราะว่าพระเนี่ยไม่ผ่านการล้างหรือใช้งานมาก่อนเลย
อืม
ก็เลยจะเป็นพระผิวแบบสีออกคล้ำๆอมลุ้งอย่างเงี้ยสวย
อืมเหรอฮะ
ถือถือว่าเป็นพระที่สวยเดิม
อ๋อแต่แบบถ้าคนไม่รู้จะคิดว่าเอ้ยเงินมันต้องเงินเงินใสๆสว่างสว่าง
ใช่ จริงๆเงินใสๆขาวๆเนี่ย บางครั้งก็อาจจะมีการห้อยใช้มาหรือว่าล้างผิวมา
เอาไปล้างมา
ผิวมันก็จะขาวแต่ผมจะเล่นเนี่ยผิวเดิมอย่างนี้
อืม ครับ
องค์นี้ก็ติดรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเช่นกันนะฮะ
ถามหน่อยพระที่เขาเอาไปล้างนี่เขาล้างไงวิธีล้างเขาเนี่ย
ครับผม ล้างมีหลายวิธีนะฮะก็
จุ่มเคมีแค่นั้นเหรอ
จมเคมีก็ได้หรือว่าจะ
แล้วต้องขัดไหม
มันอ่ามีหลายแต่ว่าคืออาจจะเป็นเพราะว่าบางทีคนรุ่นเก่าใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าพระเนี่ยบางทีอุ้ยมันเขลอะไม่ใส
ไม่สวยแล้วอ่า
แต่ว่าเมื่อก่อนเขายังไม่มีการแยกว่าต้องล้างหรือไม่ล้างถึงจะราคาตกไม่ตก
อ่าครับผมครับ
ก็เอาไปล้างบางทีแปรงสีฟันแปรงเลยก็มี
อ่าใช่
ล้างน้ำมะนาวก็มี
อ่าแว็กโซก็มี
อ่าใช่
ขัดไปปุ๊บผิวก็สึกไป
ขึ้น
ใช่ใช่
เรื่อย
ขึ้นเป็นรอยตีแปลงเงี้ยจะรู้
ใช่ใช่
อ๋อใช่
ชัดชัดเลยว่าล้าง
เหมือนกับรถเป็นรอยขนแมวนะใช่ไหม
ใช่ซึ่งราคาพระล้างกับไม่ล้างเนี่ยบางทีจะต่างกันประมาณเกินครึ่งอะฮะ
อ๋อ นี่
บางทีถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยถ้าพระล้างมากับพระ
อืมอืม
ผิวเดิมไม่ล้างเนี่ยฮะ
นะคุณผู้ชมต่างจังหวัดดูอยู่เนี่ยผมเชื่อนะบางคนอาจจะมีพระที่คุณปู่คุณอะไรเก็บเอาไว้เนี่ยแล้วไม่ต้องไปล้างนะไม่ต้องไป
ครับผม
อย่าอย่าล้างดีกว่าครับ
อะไรเลย ใช่เออ
อืม
รักษาความเดิมไว้ดีที่สุด
ใช่เพราะบางทีอย่างที่บอกนะที่คุณเฉินบอกไปขัดไปถูอะ
ใช่ใช่
จมูกจะโด่งๆสึก
ใช่
ราคาหายเลย
ราคานี้ตกไปเกินครึ่งฮะ
ไปเลยไปเลยอะนะแล้วบางทีคนก็จะคิดว่าเอ๊ะแท้นะทำไมราคาน้อยจังนี่มัน
ครับผม อ่านะ
มันมามันมาจากเหตุพวกนี้แหละ
บางทีนี้เป็นตรงนี้ครับผม
เอ่อต้องเข้าใจมันมีเรื่องของความสวยความเดิมผิวเผลออะไรต่างๆนานา
ใช่
นะฮะอ่ะเอาละนี่
เนี่ยคมชัดทุกอย่างผิวเดิมหมดเลย
ครับ อืมครับอ่ะอีกสักองค์หนึ่งฮะสำหรับเบรกนี้นี่ครับ
นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะครับเนื้อนวโลหะกะไหล่ทอง
อืม ครับผม
แต่ว่ากะไหล่ทองหลายๆอย่างหลายๆเหรียญก็จะเป็นสีทองธรรมดาแต่แต่จะมีอีกอีกอีกประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่ากะไหล่กะไหล่นาคจะออกสีส้มๆหน่อย
ครับ อ่าฮะ
อ่ามัน
จะเป็นทองแบบเกือบเกือบจะอารมณ์คล้ายแบบเหมือนเหมือนทองพิงโกอ่ะ
ส้มๆออกถ้าถ้า ครับใช่
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
ใช่จะ
คือจะจะนิยม
จะนิยมกว่า
อืมซึ่งหายากถูกไหม
อืม
หายากกว่าครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ประกวดติดที่หนึ่งมาสองงานแล้วครับ
นี่โอ้โหส่วนใหญ่นี่จัดมาให้ดูวันนี้จะติดประกวดกันหมดเลยนะ
ครับ ครับผม
นะอ่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาต่อยังมีพระอีกเยอะครับสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันพักสักครู่เดียวครับ
ครับผม
พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา